สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักร้องสาวฟุ้งรักใหม่คบแฟนรุ่นพี่อายุห่างเจ็ดปีแต่เคมีตรงกันเวอร์เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวสุดสวยเสียงดีและมากความสามารถอย่างตั๊กแตน ชลดาที่นอกจากเราจะเห็นผลงานเพลงของเธอมากมายแล้วเธอก็ได้โอกาสเป็นพิธีกรรายการอีกด้วยเรียกได้ว่าการงานเธอนั้นปังสุดๆสำหรับเรื่องความรักเรามาอัปเดตไปพร้อมๆกันครับล่าสุดสาวตั๊กแตนได้อัปเดตเรื่องหัวใจว่าเรื่องความรักตอนนี้ที่คบกันอยู่ตอนนี้สี่ปีแล้วพี่เขาอายุห่างจากเราเจ็ดปีเขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาดูแลสอนเราในมุมให้คิดบวกเพราะทุกอย่างที่เราทำมันจะสะท้อนกลับมาหาเราโชคดีเขาคอย support เราทุกเรื่องเรื่องการแต่งงานส่วนตัวก็รับคิดเรื่องแต่งบ้างถามว่าเรื่องแต่งงานสำคัญไหมมันสำคัญกับคนที่ไม่เคยแต่งงานและต้องให้เกียรติพ่อแม่แต่มันไม่ได้สำคัญกับคนสองคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันชีวิตไม่ได้จบที่งานแต่งเสมอไปมันจบด้วยรักและการดูแลเอาใจใส่กันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ